อินโนวามาแล้ว รถเจ็ดที่นั่งคันนี้รุ่นนี้น่าใช้ยังไงกันบ้างอ้าวมาดูกันเลยนะครับ นี่บอกเลยนะว่าสำหรับใครก็ตามนะเฮ้ยอยากหารถสักคันหนึ่งไว้สำหรับเดินทางหรือแม้กระทั่งแบบเรื่องของโดยสารหลายๆคนคุ้มค่าแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆมาให้เยอะและแถมนั้นราคาจะต้องถูกอีกด้วยนะโอ้โหนี่เลย วิ่งเข้านี่หมดเลยทุกความต้องการของคุณนะครับกับตัวของ Innova Crysta ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด ตัว V เป็นปี สองพันยี่สิบ มาให้แล้วนะครับผมมาให้สวยๆเลยด้านหน้านะสเปคตัว V ก็ได้ไฟโปรเจคเตอร์ตัดเบาะข้างล่างมีอะไรมีให้ครบหมดแล้วนะครับสวยๆเลยแล้วก็ตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นดำเงานะเน้นนะดำเงานะตัว G ก็จะเป็นตัวของดำด้านนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับล้อเลยก็จะเป็นลายของตัว V ชัดเจนโครเมียมจัดมาให้ครบเลยนะครับสเกิร์ตตัวนี้รอบคันเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่านี่เห็นไหมด้านนอกด้านอะไรก็ถือว่าสวยงามแล้วเดี๋ยวพาไปชมด้านในที่คุยโม้ไว้เมื่อสักครู่เฮ้ยว่าฟังก์ชันมันครบแล้วก็แถมราคาถูกที่เป็นยังไงปะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันมาโอ้โหนี่เป็นไง ที่คุยไว้ตอนแรกเรื่องของสมรรถนะเรื่องของอะไรเรื่องของด้านหน้าสวยงามมาดูภายในนี่ได้ความหรูหราวัสดุตกแต่งต่างๆนี่จัดมาให้อย่างสวยอย่างดี insert มีใส่ลายไม้มาให้นะครับดูดีมากๆสวยนะก็ตัวของด้านหน้าไฟเฟยอะไรก็ดูหรูหรานะครับเน้นก็ในโทนของสีฟ้าดูสบายตานะครับพวงมาลัยก็จัด multifunction มาให้ระบบความปลอดภัยมีนะครับในตัวนี้แล้วก็ในส่วนของหน้าจอต่างๆนะพวกลูกเล่น media หรืออะไรต่างๆก็เป็นระบบแบบสัมผัสแล้วมาใช้งานได้ง่ายกดตึกตึกตึกได้เลยแอร์ตัวนี้ก็ auto แบ่งแยกนะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้นะครับผมปุ่มกันลื่นตัวนี้มี Eco Mode Power Mode มีให้ครบด้วยความที่ความเป็นรถอเนกประสงค์นะนั่งกันหลายคนเดินทางกันหลายคนพวกช่องวางของอะไรต่างๆก็มีให้เยอะนะครับคุณจะวางโทรศัพท์เอ่ยชาร์จแบตเอ่ยหรืออะไรเอ่ยก็เสียบให้จัดให้อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ช่องมีเยอะเลย เยอะมากนะครับ แล้วก็ในตัวของที่ครอบเกียร์อะไรต่างๆก็สวยงามนะไม่ได้มีพวกรอยลอกหรือรอยถลอกเลยนะครับเบาะตัวนี้เป็นไฟฟ้าเบาะหนังนะครับรอบคันนะครับด้านหน้าด้านหลังส่วนของที่นั่งผู้โดยสารนะครับแถวกลางนะครับตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะแยกด้วย Captain Seat นี่นะครับนั่งได้แบบส่วนตัวเดินขึ้นเดินลงก็ง่ายนะผมบอกแล้วว่าสมรรถนะความหรูหราฟังก์ชันต่างๆมีให้ครบต่อไปเหลืออะไรราคาไปเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันตอบโจทย์เรื่องการใช้งานของคุณมากขนาดไหนคันนี้โคตรน่าเล่นไปไปดูกัน เป็นยังไงบ้างครับดูจากด้านในกันแล้วฟังก์ชันต่างๆเห็นไหมบอกแล้วว่ามันเพียงพอนะครับแล้วก็มีอะไรที่มันจำเป็นนี่จับใส่จับยัดมาให้หมดแล้วนะครับฟังราคากันดีกว่านะครับราคาคันนี้ปี สองพันยี่สิบ อยู่ที่ หกแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ทักกันมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะ แล้วสำหรับเดินทางด้วยนะ เครื่องดีเซลด้วยนะ ดูแลรักษาง่ายๆด้วยนะ แล้วก็ราคาถ้าเทียบกับปีแล้วเบาด้วยนะ ถูกด้วยนะ นี่คันนี้โทรมาเลย